สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H
ใช่เหรอแพนตรงนี้เหรอ
แถวๆนี้แหละ
ผิดหมู่บ้านไหมอ่ะ
มันคับคล้ายคับคลาค่ะ
กินน้ำก่อนได้ไหม
ว่ายน้ำมา
หิวน้ำ
ใช่ไหมล่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีก่อน
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนพวกเราสามคนนะฮะในรายการบันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับเจอกันเป็นประจำนะครับทุกเย็นวันศุกร์แบบนี้ก่อนเคารพธงชาติเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขยี่สิบสี่นะครับผม
เย้คือช่วงนี้เนี่ยเรื่องฟุตบอลเนี่ยกำลัง fever หนักมากไงเราเลยต้องพามาเนี่ยนะคะเป็นบ้านของตำนานลูกหนังของเมืองไทย
เพิ่งเจอเมื่อเช้านี่เอง ยังคงหล่อแล้วก็ขายังคงแข็งซับอยู่
ทำไมในตามันต้องมีอะไรแบบว่า
ไม่เรียกน้าดีกว่าเรียกพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ใครมาอะไรอ่ะใคร
ใครคะ
ใคร
อะไรอ่ะ
ไม่ทำไมไล่เราทำไม
พี่โบพี่เอกกี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไร
ลูกตุ๊ก
เออ
มาหาคุณพ่อนี่แหละแตงโม
เอามาหาคุณพ่อขึ้นรถขึ้นรถเลยเดี๋ยวพาไป
ไปไปไป
พี่โบพี่โบพี่โบ
อะไรอะไร
ตามมาตามมา
ไม่พี่ไม่ได้ขึ้นเลยโมโมโมพี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยโมโมเฮ้ยโม โมไอ้
โอ้โหผมไปรับคุณแพน
ให้ให้ให้
คุณพ่อ
อ่าโอเค
เข้าบ้านหน่อยค่ะ
ทางนี้ฮะทางนี้ทางนี้ฝนตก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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น เอกกี้ลื่นไม่เป็นไรอย่าให้น้องเอกกี้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณแพนเค้กพี่โบครับพี่เอกกี้ครับเชิญนะ
ดูแลคนเดียวเลย
ครับแคบหน่อยนะครับ
อ่า
บอลเป็นแบบนี้นี่เอง
เอาคุณแพนเค้กเดี๋ยวใจเย็นนะอย่าอย่าเพิ่งเดินเลยครับบ้านผมเลี้ยงแมวนะฮะ
เดี๋ยว
ใช่
บ้านนี้เน้นฮวงจุ้ยด้วยนี่
เน้น
เอาเลิกเอาชัยเหรอครับ
เอาเลิกเอาชัยเงินนี่อาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะ
แล้วเรียกอะไรครับ
เรียกสาวๆครับผมตัวนี้
ประเด็นนี้ไม่ได้โดนคุณจะโดนคุณพ่อนะครับ
นี่นี่นี่อันนี้ติดร้อยตีใหม่ๆ
ครับผม
มาถ่ายกัน
ขอไปดูหน่อยขอไปดู
ครับถ่ายเพื่อไว้เป็นที่ระทึกใจไว้นะ
ระลึกครับ
ระลึกใจ
รางวัลเยอะมากเลยไปทางนู้น
เยอะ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 
Hall of Fame เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่นี่นี่คือมุมของคุณพ่อ มุมของคุณพ่อเลยแต่มีของผมผสมเดี๋ยวให้เดาทีหลังให้พ่อเขาบอกก่อน
อยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไรที่มีได้มายากบ้างอะค่ะ
ยากมากก็คือรางวัล
นอกจากโสม
นักกีฬายอดเยี่ยมของสมัครเล่นชาย รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยนักกีฬาต้องการมากเพราะว่ากีฬาทุกประเภทเลือกคนเดียว
อุ้ยและนี่คือ
อ๋อนี่เป็นได้ที่
บาลังดอ
เป็นความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งนะฮะก็คือไปเล่นที่เกาหลีใต้
ช่วงที่เล่นอาชีพที่เกาหลี
ใช่ฮะอยู่ทีมถ้าสมัยนี้คือ เอฟ ซี Zone
คน
เป็นดาวซันโว
นี่คือต้องเป็นแบบว่า top top
ฟุกเขาได้ดาวซันโว
ไม่มีทางฟุกอยู่แล้วครับเรื่อง
ยิงประตูสูงสุด
ยิงประตูสูงสุดฤดูกาล
คือทำประตูมากที่สุดนะในฤดูกาล
สรุปแล้วไหนของคุณบ้าง
อ้าวของผมต้องมีนี่ผมรออยู่นี่
ของ
ผมเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าที่สุดในชีวิตอาชีพนักฟุตบอล
เราจะต้องเชื่อเขาไหมอ่ะ
อ้าวนี่ผมบอกเลยนะฮะเห็นไหมดูดูมันขลังไหมฮะ
มันคือ เป็นรางวัลอะไรครับผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือ
ผู้เล่นยอดเยี่ยมที่สุดในทัวร์นาเมนต์
ครับ
ดาวซันโวยิงไป แปดสิบเก้า ลูก
มันดูตรงไหนเหรอครับมันดูตรงไหนเหรอฮะ
ไม่เห็นเหรอฮะไม่เห็นเหรอฮะ
ไม่เห็นนะสิครับ
เขาบอกว่าอยากได้อะไรคุณเขียนเอาเลยฮะ คุณมันเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่า
เขาเป็นคนพูดจาเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยเหรอ
ได้ใช่ไหมฮะ
มีอะไรที่เชื่อถือได้บ้างคะ
นี่เรื่องจริง
โกนมาดูตรงนี้นี่เจกันสีขาวรางวัลที่ภูมิใจที่สุด
ใช่ครับอันนี้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมจากประเทศจีนเขาเรียกว่า The Great Wall Cup คือถ้วยกำแพงเมืองจีนนะฮะ
ครับผม
แล้วผู้สื่อข่าวที่ทำการแข่งขันเขาเลือกผมโดยที่ผู้สื่อข่าวไทยไม่เลือกผมแม้แต่คนเดียว
แต่ว่าต่างชาติเลือกหมด
ใช่ครับต่างชาติเลือกก็ได้เป็นนักฟุตบอล
ผู้สื่อข่าวไทยไม่ได้เดินทางไปจีนนั่นเองครับก็เลยไม่เลือกครับผม
เฮ้ยไปเป็นสิบ
คือแบบว่าฝีมือนี่คือกระจายไกลไปทั่วโลกนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
อันนี้นี่มูลค่าหาไม่ได้นะฮะ
จริงๆมี
เป็นถ้วยกังใสก็เรียกว่าถ้วยกังใส
ไม่จริงๆเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยผมขอพูดบ้างนะฮะคุณเชิญมาไม่ให้ผมพูดเลยไง
ได้ เดี๋ยวจะโมโมพูดตั้งแต่หน้าบ้านแล้วโมไม่ได้สังเกตเลยเดี๋ยวแต่ช่วงนี้แล้วคุณพูดไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
มันมีประวัติอะไรน่าพูด
เมื่อก่อนพ่อเขาภูมิใจมากอันนี้ไม่ใช่แค่เขาเรียกอะไรกังใส
กังใสครับ
มีสิบกว่าใบนี่แค่ใบเดียวนะ
อ๋อเหรอไม่ได้ไป
ทะเลาะกับแม่ก็ปากัน
โอ้ยพูดถึงแม่อีกได้นะพาแม่มาดีกว่าพาแม่มาพาแม่มา
จริงๆแล้วถ้วยรางวัลก็ค่อนข้างเยอะ
นี่แม่หรือน้องสาว แม่สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณแม่
แม่สวยปริ้งเลยอ่ะ
ไม่ได้สวยธรรมดาครับผมสวยด้วยคลินิกครับผม
แม่แม่คุณแม่นี่เวลาอยู่บ้านคุณแม่ชอบทำอาหารไหมฮะ
ชอบทำอาหารค่ะ
คอยดูแล
คอยดูแล
แสดงว่าสองหนุ่มจะกลับมาทานข้าวที่บ้านทุกวันอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆมีพี่ชายหนึ่งคนด้วย
มีพี่ชายอีกหนึ่งคนค่ะ
เป็นทหารนะร้อยเอกนะ
ค่ะ
กู้เป็นทุกอย่างกู้ไม่เป็นอย่างเดียวระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญหนุ่มๆคุยกันต่อนะคะแม่เราไปหาอะไรทำกันนะคะคุยกับหนุ่มๆไม่ค่อยรู้เรื่องเลยค่ะ
สาวๆเราไปอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่าเรามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
อะไรไอ้หมอ
อยู่กลุ่มไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี่คุณพ่อจะเอามาฟาดใครหรือเปล่า
ลองมาเลย
ใบสุดท้ายแล้วพ่ออย่าทิ้งเลยลูก
ไหนๆเป็นนักฟุตบอลทั้งคู่ขอลองหน่อยทักษะหน่อย
ใครเจ๋งกว่ากันใช่ไหม
ว่าดื่มโสมขนาดนี้ยังยกขาไหวไหม
โสมนี่บานเลยฮะเรียงมาเลยนี่ครับนี่
พ่อผมชอบโม้ให้แขกรับเชิญอย่างเงี้ยแหละนะฮะแบบพิธีกรมาอะไรเงี้ยจริงๆมันคือมันแก้วอย่าไปบอกเขาอย่างนี้นะฮะพ่อหลอกเขา
เราแมนๆเราก็ต้องเล่นกีฬาแมนๆกันหน่อย
นะระหว่างที่สาวๆทำบิงซูโอ้แมนๆอย่างเรา
เออมาฉันจะได้เซต
ฟุตบอลไม่ใช่ลูกวอลเลย์บอล
พี่กี้ครับ
โอ้ย
เมื่อกี้ด่าด่าใครเตี้ยด่าใครเตี้ยเมื่อ
คือภาษาฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีนะภาษาฟุตบอลพยนต์มาฮึบเฮ้ยเฮ้ย
กี้ ฮับ
อันนี้อะไรออก
นี่
โอ้โห
โถผมต้องดอกคุณพ่อป่ะฮะ
หน่วยก้านดี
คุณพ่อครับปั๊บ
เออเออเออโอ้โห
เด็กๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ไว้
ชิลเดนมาชิลเดนมา
อีกทีป่ะ
โอ้โห
พี่กี้
เฮ้ยใช้ได้ไหมเนี่ย
อะไรอะไรทำมาทำ
โชว์ลูกไขว้บรรลือโลก
ครับผมเดี๋ยวจะเล่าบรรยากาศให้ฟังนะฮะในสนาม
เดี๋ยวโทษคุณผู้ชมฮะจะเล่าบรรยากาศมึงเกิดหรือยังเนี่ยตายแล้วจะเล่าบรรยากาศ
รับรู้มารับรู้มา
ผมอยู่ในสนามเนี่ย
ยังไงยังไง
คือตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยบอลผ่านมาแล้วมันจะเลยด้านหลังใช่ไหม
ครับผม
คือเตะไม่ถึง
อ่ะ
ปัดโทลื่นลูกเข้าเลย
เดี๋ยวเอาที่มาอย่างนี้คือไม่ตั้งใจจะเตะได้แล้วฟึดลื่นคนไทยทั้งประเทศนี่ครับเสียใจเลยครับอย่างนี้
แล้วมันเป็นที่มาของอะไรรู้ป่ะฮะ
ของอะไรฮะ
นี่ฮะเสื้อครับผม
อะไรฮะ
เสื้อคุณพ่อครับ
อ๋อเสื้อ
อ๋อเป็น
นายเป็นลูกไขว้
อันนี้ชื่อผมเองอ่ะแตงโมแตงโมดีกว่าแตงโมเนี่ยส่งให้แตงโมลองสาธิตหน่อย
อ่า
อาจจะไม่ทะมัดทะแมงมากพ่อผมแก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกัน
นี่
เจ๊เอาคืนกับคุณพ่อเลย
ไม่ใช่
เราจะมาทำบิงซูกันนะคะ
มันคือเป็นเหมือนน้ำแข็งใสของของที่เกาหลีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตัวนี้มันมันไม่ใช่แค่น้ำแข็งธรรมดาแต่มันผสมนม
มันมีรสใช่ค่ะมีรสชาติแล้วมีนมแล้ว
เดี๋ยวขอขอชิมเปล่าๆหน่อยได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะ
ฟองมันฟูละเอียดขนาดนี้
เบานุ่มปุยหิมะค่ะปุยหิมะอ่าเราก็จะมาแต่งท็อปปิ้งกันเลยค่ะก็เราก็จะมีส้มแมนดารินนะคะ
ขอข้าวโพดด้วยนะคะคุณแม่
ได้ค่ะราดด้วยนมข้นค่ะ
ปล่อยให้คุณผู้ชายเขาดอกบอลกันไปค่ะแม่เรามากินสบายๆอยู่ในครัวดีกว่า อืมอืมชื่นใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวแพนจะโชว์ฝีมือบ้างค่ะแม่ อันนี้เอาไว้ให้เอาไว้ให้พี่เอกกับพี่โบทำ
ได้ โอ้เก่งค่ะค่ะ ค่อยๆเติมให้เต็มก้นแล้วค่อยๆปล่อยขึ้นค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ปิดได้เลยนะคะ
พอแล้วค่ะปิดเลยค่ะ ดูผลงาน
สวยนะคะ
โอเคไหม
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปเสิร์ฟให้พี่เอกกี้กับพี่โบลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างมาแล้วค่ะ
มาเลยครับมา
เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งใสบิน
โอ้ยขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ลูกชิดคุณแม่กวนเองหรือเปล่าคะลูกชิด
โอ้คงไม่ได้ละค่ะ
ปลูกปลูกอยู่ข้างบ้านเลยฮะ
อันนี้ลูกลูกชิดหรืออะไรทำเองแต่ถ้าลูกชิปชิปนี่คนนี้
โอ้ยพ่อพ่อพูดดีมาก
ผมความในใจของเราหลายคนเลยนะ
ไม่ชวนเราไปไหนหรอไม่ชวนเราไปบ้านเธอหรอ
ได้ชวนเลยเหรอ
เออ
ไปปะล่ะ
ไปบ้านเธอหน่อย
กำลังติดใจ
อยากเห็นไง
บ้าน
นี่ก็ออกความเงินไปบ้าน
เรือนหอ
ก็แน่นอนบ้านเขาซื้อเองด้วย
ใช่ฝีมือฝีมือหน้าของคุณดูสะอาดแค่ไหนไปดูบ้านเขา
อย่างนั้น
ไปดูเองผมบอกไม่ได้
เอาเอาเป็นว่าถ้าพูดกันขนาดนี้อย่าไปเลย
ไปดู
อย่าไปเลย
ไปไปไป
เชิญเชิญเชิญ
ตามธรรมเนียมก่อนกลับนะครับ เราต้องมาปักหมุดกันนะครับ โดยเราจะมีแผ่นป้ายให้มาเลือกกัน
ครับ
เริ่มจากแผ่นป้ายของโบก่อนเลยนะครับบอกว่าบ้านนี้พูดน้อยเตะหนัก
ไม่จริงค่ะไม่ให้เลือก
ส่วนตัวแรงนะวันนี้
เขาพูดเก่งขนาดนี้พูดน้อยได้ไงไม่ตรงไม่ตรงเอาอันนี้ดีกว่า บ้านนี้คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นนักบอล
โอเคเลือกได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันมีอันด้วยมีอันด้วยขอพี่เอกกี้ไปเลยฮะ
บ้านนี้ดีใครมาขอให้รวย
เอาแตงโมเลือกให้หน่อย
เอาบ้านพ่อพ่อก็เลือกสิครับ
เอาเอาสามทั้งสามอันเลยได้ไหม
ได้อันเดียว
อันเดียวครับอันเดียวครับหรือถ้าไม่เอาไปเจ้าคนนี้กลับบ้านก็ได้นะครับ เอารวยเอารวย
เอารวย
บ้านนี้ดีใครมาขอให้รวยพวกเรามาพวกเราก็รวย
คือมาแล้วเท่ากับมาบ้านเราสบายใจไง
อ๋อเอออันนี้ดีนะใครที่อยากมาทำการมอบให้เลยนะครับผมอ่ะแขวนเลยครับ
บ้านนี้ดีใครมาขอให้รวย
ชมบ้านคุณพ่อตุ๊กปิยพงศ์กันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเปิดบ้านคุณลูกกันบ้างนะคะ กับบ้านหลังใหม่ของแตงโมพงษ์พิสุทธิ์นั่นเองค่ะ
อย่าเพิ่งพูดเข้าก่อน
สนับสนุนโดย Big C Super Center
เชิญครับเชิญครับเชิญครับมาเลยมาเลย
บ้านน่ารัก
นี่นี่เปิดเทนนิสเอาใจพี่เอกกี้เลยนะ
โอ้ยทำไมเดินมากอดทีวีก่อนเลยชอบว่ะ
มันชัดมากเลยอ่ะ
มันใหญ่ดีใช่ไหม
หกสิบกว่านิ้ว
ใช่แล้วเพราะมันเป็น
นี่เราหกสิบกว่านิ้วเลยเหรอ
บ้าเหรอไม่ถึงขนาดนั้นประมาณห้าสิบเก้านะฮะนี่นี่นี่แล้วก็ชอบดูหนังนะก็จะมีหนังเหนิงอะไรวางไว้อย่างนี้
แต่บอลนี่คือของสะสมด้วย
ใช่ใช่ฮะเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
เวลาเราเสียบเข้าไปอย่างนี้มันก็จะปิดใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่า
มีชื่อของแต่ละเจ้าของใช่ไหม
โอ้ยอย่าทำมืออย่างนั้นสิฮะน่ากลัว
เอาโทษโทษโทษ
นี่คือบ้าน
เดี๋ยวจะได้ไงจะได้ไง
นี่คือบ้านที่เธอเก็บเงินเอง
ใช่ใช่
ขอไปดูข้างบนได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ไอ้เหี้ย
มาไอ้เหี้ยผู้ชาย
มามา
เอามาจะกลับแล้วเหรอ
ถือไปด้วยถือไปด้วย
เชิญครับนี่นี่
ห้องแรกนี่คือห้องอะไร
ห้องนอนแล้วก็ห้องแบบเหมือนว่าแต่งตัวทำงงทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ได้รับเกียรติมากให้เข้าห้อง
ขออนุญาตนะ
เข้าได้หรือเปล่า
เข้าได้สิ
เธอมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
พี่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับห้องนี้ผมเชื่อ
เขามีแบ่ง
closet แต่งตัวก่อนเหรอน่ารัก
แบ่งส่วนแบ่งส่วนไว้แล้ว
ก็จะง่ายๆสบายๆพี่เอกกี้เปิดได้ห้องนั้นก็จะเป็นห้องนอนเลยเข้าไปเปิดได้สองอันเลยสองบาน
อ๋อ
อุ้ยมีตู้เซฟด้วยเปิดตู้เซฟได้ไหม
ตู้เซฟไม่มีอะไร
ทำไมเลย
เฮ้ยพี่บอ
อะไร
แกนี่นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
นี่ขึ้นมาแล้วนี่ขึ้นมาแล้วนี่ขึ้นมาแล้ว
นี่ต้องใส่พับเรียบร้อยแล้วแกขึ้นมาอย่างนี้
ไอ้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 เจ๊แหละ
ไม่ปกติเนี่ยถ้าคนขึ้นเตียงเนี้ยไม่ค่อยได้ลงนะ
ทำไม
ต้องคานลงแต่พี่พี่รอดพี่รอดพี่โชคดี
เอ้ยเอ้ย
เอาไปเติมเปิดเซฟ
เป็นตู้โชว์
นี่อะไร
เป็นตู้โชว์
บอกมา
เดี๋ยวจนเหรอโอ้นี่ถือว่าเป็นรายการแรกๆหรือเปล่ามาเปิดห้องโมเนี่ย
ครับครับก็ไม่ค่อยได้มีใครเข้ามาหรอกฮะ
ครับผม
ใช่
ใครจะมาถือวิสาสะเปิดเข้าห้องแล้วมานั่งเตียงเขาขนาดนี้เนาะ
ไม่ไม่มีใครหรอกครับ
ต้องจัดให้เขาด้วยนะคะ
พี่พวกพี่มึงสองคนเลยแหละครับที่ทำอย่างเงี้ย
จะเรียกมึงมันต้องเรียกพี่เหรอครับผม
เธอมันนอนอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
เออเอากลับไปหน่อยดิแม่งโคตรรกเลยอ่ะเนี้ย
สองตัวแล้วนะมุมมีสองตัวแล้ว
ห้องนอนพี่โบเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากเลยอะค่ะ คือดูไม่เหมือนห้องผู้ชายอะ
ก็
เป็นตุ๊ดแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ไงคือหมายถึงว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่มาเร็วมากเลยเมื่อกี้
อะไรนะ
ใช่ไง
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าอยู่กับแฟนใช่แต่หมายถึงว่า คือมันเรียบร้อยเกินอะคือมันน่าจะต้องแบบมันจะดูรกมากกว่านี้ไงดูเป็นผู้ชายมีระเบียบเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะยังไม่รู้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแต่งงานแล้ว
ทำไม
ปิดปิดปิด
ไม่เคยเห็นว่าคนแต่งงานแล้วเนี่ย
ให้น้องมูมิน
เปิดตัวตั้งเยอะแยะ
มีตัวอย่างไหมมีตัวอย่างไหม
มีตัวอย่างไหมจะใส่อะไรก็ใส่ลงไป
ไปดีกว่าไป
ชัดเลยชัดเลย
มาดูห้องอันนี้ชอบมานั่งนะคือแบบอ่านหนังสือดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเออนี่มาเลยเชิญเชิญ
โอ้ยนี่ก็หกสิบห้านิ้วหรือเปล่า
ใช่ครับคล้ายๆกัน
เฮ้ยใหญ่อยู่จัง
นี่เท่าข้างล่าง
ทีวีดีหมดเลยนี่สนใจแต่ทีวีอย่างเดียวเนี่ย
ไม่เป็นคนเป็นคนชอบดูทีวีเวลาแบบเรา
พักผ่อนใช่ไหม
พักผ่อนนะฮะก็ดูหนังดูหนังไปแล้วก็ชอบดูหนังมากก็อย่างที่บอก
ครับผม
อยากจะให้อารมณ์เนี้ยแบบเป็นเหมือนแบบ relax
จะเหมือนเจ้าของบ้านเลย
ครับผมเออ
ขอขออนุญาตดูบ้านนิดนึงนะฮะ
ตามสบาย
แต่เขาก็มีของเล่นเลยนี่เหมือนกันนะ
นี่คืออะไร
อะไรนี่ Star Wars อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับมันก็เปิดได้
ไม่แล้วพี่โมได้ใช้พื้นที่ในบ้านครบทั้งหมดป่ะคะคือมันมีหลายห้องแต่จัดสัดส่วนแบบดีมากอะ
เจ๋งอะ
ใช่เดี๋ยวเด็กๆเล่นพักพักพักเล่นก่อนนะโทษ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 ถามอยู่
ถามว่าอะไรนะถามอะไรนะ
แทนถามใหม่สิลูก
ถามว่าได้ใช้สัดส่วนในบ้านได้ได้ครบถ้วนบ้างไหมคะ
ก็ก็ครบนะฮะใช่ครับบางทีระเบียงก็ยังได้ใช้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
เสื้อผ้าไง
จริงจริง
เพราะเขาถามก็ตอบ
เราก็ดีว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องบนเตียงนะ
มีที่ระเบียงด้วย
ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครคิดหรอก
ก็มีพวกทีวีซีดีหนัง
แล้วตุ๊กตงตุ๊กตานี่ใครสะสมอย่าบอกว่าพี่โมสะสมนะ
ตุ๊กตาทั้งหมดนี้นะครับแทบจะทั้งหมดดีกว่านะ
ของแฟน
ได้มาจากการกดตู้
จริงป่ะ
ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ที่ญี่ปุ่นที่เมืองไทยกดทุกที่ครับ
อ๋อชอบเล่นไอ้หมุนลูกๆอ่ะ
ใช่
นักฟุตบอลต้องชอบศิลปศาสตร์
ไม่ใช่ภาษานี่ก็ซึ่ง
พี่พี่พี่
ไม่ใช่ภาษา
เอามาดิดมากรอบทีนึงมันคือไม่อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะผมไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าผมกดตู้คีบได้
ทั้งหมดส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย
นี่ได้ข่าวมาว่าพี่โมชอบใส่ชุดคอสเพลย์
ตอนแรกเรียกพี่แตงโมหลังๆนี่นี่
ก็เรียกไม่หันเรียกไม่หันเรียกไม่หัน
ต้องเริ่มใช้เสียงเลยจริงเหรอคะชอบใส่ชุดคอสเพลย์
ใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีเพราะว่าแบบมันเหมือนว่าเวลาเราไปร่วมงานอย่างเงี้ยดารงดาราชอบแบบ เหมือนว่ามีปาร์ตี้คอสเพย์ นี่หมดถ่ายรูปไว้เดี๋ยวเอาชุดให้ดูไหม
อะไรอะอะไรอะไร
คอสเพย์คอสเพย์ไง
อ่าพวกคอสเพย์จริงๆอันนี้มันใส่ที่
เวลาโมอยู่กับแฟนโมจะใส่ชุดนี้
ใช่ผมใส่เข็มขัดเนี่ยนะฮะเราตี
เดี๋ยวผิดด้านหรือเปล่าผิดด้านหรือเปล่า
ผิดด้านผิดด้าน
ผิดด้านผิดด้าน
อ่าอันนี้มันอาจจะสำหรับ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เด็กนิดนึงนะฮะ
นี่เอามา
อ่าอันนี้
เหนื่อยจุง
นี่คาดเอวเลย
อ้าวไม่พอหรอกเอวมันต้องอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่จับปิ้งทำไมไม่ได้ทำไม
คิดว่าแพทเป็นผู้ชายกันแล้วกัน
แพทก็เป็นผู้ชายนะลูก
สบายนะแมนนะอ๋อใส่ไปกี่ที
นี่คือซื้อจากไหนพี่
ตรงนี้ใช่แล้วแหละพี่ว่าใช่แล้วแหละ
นี่ซื้อจาก eBay ฮะ eBay
สั่งมาเลย
นี่ผมชอบชุดนี้มาก
ครับผม อ่ะ
เดี๋ยวก่อนมันฝุ่นเลอะที่ฉันตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝุ่นเลอะคุณผู้ชม
แป๊บนึงลูกตกเพลง
เอาแพนอยู่
เอา
ใส่
เอาเลย
แพนอยู่เหรอแพนอยู่แพนอยู่
แพนต้องเป็นผู้ชายลูก
นี่ไม่รู้ว่าแพนอยู่เออให้เบิ้ลเลย
ไม่ทำเบิ้ลแล้วไอ้บ้า
จะแต่งเสร็จไหมเนี่ยคอสเพลย์วันนี้เนี่ย
นี่อะไรกัน
อะไรผ้าคลุมล่องหน
ไม่เหมือนดาร์ธเวเดอร์
ผ้าคลุมล่องหน
เหมือนฟิลิปอะนั่นแหละคนอะ
ลิซ่าเชิญค่ะโอ้โหจะทำอยู่แล้ว
ตึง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 
อ่ะแล้วก็ใส่ใส่หมวกเลยหมวก
โอ้โหเป็นอุปกรณ์
นี่นี่นี่
พี่โบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดีเลยอ่ะ
ปั๊บปั๊บ
ซุปตาฮัลโหลหนึ่งสองซุปตาออน
อย่าเพิ่งพูดเอาก่อน
เร็วมากโบ
เอามา
ไปนะ
หายใจหายใจเวลามันมีฉากอ่า
คืออะไรขาดออกซิเจน
พอพอพอ
โบนี่โบยืนตรงนี้เออโบยืนตรงนี้เออแล้วก็หายใจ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 แรงๆเออแล้วก็กด
หายใจแรงหายใจแรง
อ่านี่นี่
เป็นไงอ่ะฮะเท่เปล่าโอ้โหเท่ดิใช่ไหมอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไปไหนกัน
พักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกชีวิตครอบครัวผิวอ่อนที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนกันค่ะ
ผมมาโชคดีอย่างเป็นลูกปิยพงศ์เวลาผมเล่นบอลไม่ดีไม่มีใครด่าผมเลยฮะ
ด่าพ่ออย่างเดียว
ด่าพ่ออย่างเดียว
ตอนนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเราก็มาคุยกับครอบครัวผิวอ่อนเนาะ
เหมือนเป็นทุกพลภาคอยู่เลย
บอกฉันว่าสบายชิว
มันมันมันต้องกดอันนี้พี่ลองกดปุ่มเขียวทีนึง
ไม่เอาที่กลัว
ลองดูลองดูลองกดดูดิ
โมไม่ใช่ดีดอีเจ๊ขึ้นไป
เป็นแบบว่า
ไม่จะเป็นปุ่มทำลายตัวเอง
ทีแตงโมก็น่ากลัวนะคุณพ่อ
ดูแลเจ๊ด้วยนะโมนะ
นี่รู้ทันไม่ยอมกดนะ
เดี๋ยวถามพี่โมดีกว่าว่าตอนที่เด็กๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่คุณพ่อแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของแบบคนไทยอะค่ะ
คือเอาจริงว่าผมไม่รู้ด้วยว่าพ่อผมนี่เป็นนักบอลนะฮะ
ตอนเด็กๆ
เอาเวลาพ่อเตะบอลดูทีวี
เตะ ตะฟุตบอลเหมือน make friend นะฮะนึกว่าแบบเตะสนุกสนาน
ไม่ได้จริงจัง
ไม่ได้จริงจังแต่ว่าพอรู้แล้วเนี่ยก็เลยเริ่มเล่นเหมือนเขาเลย
เขามีแววไหมคุณพ่อเขามีแววแบบ
ผมไม่เคยทราบนะครับเพราะว่าแม่เขาเป็นคนพาไปสอนนะฮะแม่เขาจะพาไปแล้วก็เพื่อนๆผมจะเป็นคนสอน
ทำไมอะคะทำไมพ่อไม่อยากให้เล่นนะคะ
พ่อบอกว่าเหนื่อย
ก็มันเราก็แย่มาถูกด่ามาเยอะแล้วขี้เกียจให้เขาถูกด่าแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
คนละยุคสมัยกัน
แต่ก่อนมันโหถูกด่าเยอะ
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้นะเวลาบางแมตช์เนี่ยผมขนาดเป็นเด็กนะบางบางทีพ่ออาจจะไม่ได้ยิงหรือเล่นไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาว่าแต่ว่าผมมาโชคดีอย่างเป็นลูกปิยพงษ์ตรงไหนรู้ไหมฮะเวลาผมเล่นบอลไม่ดีไม่มีใครด่าผมเลยฮะ
ด่าพ่ออย่างเดียว
ด่าพ่ออย่างเดียว สบายใจมากเลย
แตงโมตอนเด็กเป็นไงบ้างคุณพ่อ
คืออยู่ในประเทศไทยไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนมากพอไปผมส่งไปเรียนที่อังกฤษแล้วประมาณ สี่ห้า ปีไงครับก็เลยไปอยู่ที่นั่นนานไปอยู่กับการเดียนไปอยู่อะไรนะฮะ
พ่อบอกเลยฮะไปลอนดอน
ไปลอนดอน
ไปลอนดอน
ไปลอนดอนว่าจะได้ดีไหมไม่ได้ดีเข้าแมนเชสเตอร์ดีไหมไม่ดีขึ้นเหนือดีกว่าไปทางออกไปทางมิดเดิลสโบรดีไหมไม่ดี
เนี่ยเนี่ยเมืองเขาไม่ดีหมดเลยนะเราดีแล้วผมดี
เมืองเขาดีเมืองเขาดีเรา
เมืองเขาว่าเข้ากับเราไม่ได้
แต่ที่โมเล่าพี่ว่าไปจริงๆไปปีเดียวแต่ว่าอยู่แถวชลบุรีสามปี
แล้วเงินพ่อมา
สมัยก่อนปอนละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
แพงมากเลยนะครับ
ก็ขายตึกไปสี่ชั้นก็ไปได้ไปสักหลายโอ้โหหลายล้าน
ครับผมออกมาเป็นคนมีระเบียบมากอยู่ตรงนี้
ส่งเข้าไปนะครับหมดทุกวันนี้ยังไม่ได้คืนสักบาท
เฮ้ยเจ๊เจ๊ตบมือชอบใจทำไม
กดกดกดปุ่มสีเขียวฮะ
แต่ว่าแตงโมก็ประสบความสำเร็จในด้านอื่นอย่างพ่อ
ครับก็มามีหมามามองโอ้ยโทษแมวมองแมวมามองก็มาดูทางบันเทิงไป
พี่ตุ๊กมีผลักดันไหมฮะในในเรื่องของในวงการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฮะก็ผมมีพวกพวกเยอะนะฮะ
จะผลักดันเลยนะเห็นพ่อผมมีสักรายการไหม
ก็จะผลักอะไรล่ะช่องเรา
อ๋อก็เพิ่งมีอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ไม่ฮะจริงๆแล้วผมอยู่กับทรูมานานแล้วนะครับตั้งหลายปีแล้ว หกเจ็ด ปีนะฮะตั้งแต่เป็น commentator ก็ได้รับความกรุณามาตลอดนะฮะต้องขอบคุณด้วยนะฮะ
ตอนนี้มีรายการอะไรคุณพ่อโปรโมทหน่อย
ก็มีช่วงวันศุกร์นะครับพวกเป็นเรื่องของวิเคราะห์ข่าวคุยข่าวก็เขาเรียกว่าฟุกตุ๊กอะไรเงี้ยตอนช่วงเช้านะ
เดอะตุ๊ก and the ฟลุก
แต่แตงไม่มีนะแตงไม่มีแตง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะมาพ่อ
ช่วงดึกช่วงดึก
แต่มีช่วงดึก Sport Night Sport Night
ส่วนมากจะอยู่กับพวกผีตอนเช้านี่อยู่กับพระ
อยู่อยู่เหมือนกันไม่อันนี้
ช่วงเวลา
กับขอขอบพระคุณพี่เนตรนะฮะขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านเลยนะฮะ
อยู่เป็น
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 นะครับ
ทีมงานตัดช่วงนี้ออกด้วยเวลา
ไม่แล้วคุณแม่คุณแม่จะมีรายการกับทางช่อง True for You ไหมฮะ
คุณแม่
เข้าทั้งบ้านเลยเหรอฮะ
คุณแม่ทำอาหารเก่งบอกได้เลยคุณแม่เปิดมาสิบกว่าร้านอาหารครับ
เป็นไงครับ
โอ้แล้วขายดีหมด
เจ๊งทุกร้านไม่บ้านทำอาหารเก่งจริง
ไม่มีมุกเยอะเนาะ
เขาทำลายกันตลอดเวลาเลยอะ
ให้คุณพ่อฝากคุณผู้ชมนี่ติดตามรายการคุณพ่อหน่อย
จริงๆแล้วก็ให้ดูเรื่องของกีฬาแล้วก็สนับสนุนนักกีฬาไทยด้วยในทุกระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนมากกว่าแล้วฮะแล้วก็อยากจะให้คนไทยนั้นรักกันมีความสามัคคีกันมากกว่านะครับแค่นั้นเองนะ
ผลงานของผมล่าสุดนะครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะ
เป็นไงฮะ
ถ่ายแบบเลยนะฮะ
โอ้โห
ทาง อินสตาแกรมของผมเองนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Sport Night ติดตามได้นะครับ ก็ข่าวสารกีฬาขำๆ
มีรายการเดียวเหรอ
ไม่ซีเรียส
ผมมีสองนะ ผมมีอยู่ใน
มี
commentator บอลพรีเมียร์ลีก
คือตอนนี้ผมบอกเลยดีกว่า ว่า
เขามีหลายวันนะคุณพ่อรายการสปอร์ตไนท์เขามี
ผมบอกเลยนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาลีกสเปนโตโยต้า thai ลีกนะครับ
เป็นไงคุณได้ไหม
จัดหมด
ยังไม่ได้ทำสักอันเลยฮะใครมีไอ้สามอันนี้บอกผมได้นะฮะเพราะว่าบ้านผม
อันนี้คุณจะไปช่องอื่นเหรอ
ไม่บ้านผมติดทรูพอติดทรูเสร็จแล้วดูทรูแล้วมาพูดได้ หวานเจี๊ยบ
นี่ครอบครัวคนเขาน่ารักเนาะคือถ้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาน่าจะแบบว่าคึกคักอบอุ่นนะคะ สนุกสนานมากเลย
คุณแม่มีอะไรอยากจะพูดฝากสักนิดนึงไหมครับผมอยากได้ยินเสียงคุณแม่เพิ่มฝากฝากงานคุณลูกก็ได้ฝากงานคุณลูก
ไม่ใช่จันยิ่งศักดิ์
ไม่ใช่คนนั้นคนนี้อ่ะคุณแม่เชิญเลยครับ อยากจะฝากอะไรติดตามผลงานของโมไหม
ก็ก็ติดตามของเขาอยู่ค่ะ ก็ดู Sport Night เพราะแม่นอนดึกค่ะ
อ่านี่ไงแม่อยู่เป็นฮะจับมือเลยแม่
เดี๋ยววันนี้มาแล้วฝากถุงเท้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สบายสบาย
เก็บเก็บเก็บ
สบายสบายเราไม่ต้องอะไรอยู่แล้วตอนนี้ก็สบายสบาย
คือก่อนก่อนจะจากกันเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะขอความกรุณานะฮะช่วยกรุณาทำความสะอาดให้เหมือนเดิมนะครับ
นี่ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
ทั้งห้องน้ำที่เคยเข้าไปนะครับโถฉี่ปัสสาวะอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
โชคดีที่ยังไม่ได้เข้าค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับแผล
อั้นไว้นะอั้นไว้นะ
โมโมฉันเห็นรอยหยดฉี่รอบโถเลย
ไปเช็ดเดี๋ยวนี้
เมื่อกี้ผมบอกแล้วกระดาษมันเหลือนิดเดียว ผมไม่เช็ดก้นนะผมเลือกเช็ดที่โถ นี่นั่งยังเหนียวอยู่เลย
ไม่ขนาดนั้นนี่ผม
เอายังไงติดตามด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์ก่อนเคารพธงชาตินะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ บันเทิงพลาซ่าซุปตาพาทัวร์นะครับผม
ค่ะ
อ่ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จะมาบ้านคุณชูชัยเขาบอกต้องแต่งตัวให้ดีให้เกียรติเหมือนให้สมกับสถานที่ครับ
แต่นี่แย่งซีนใช่นะ
ต้องถอด
แรงแรงเกิน
ใช่ไหมครับ
เหลือแต่บ็อกเซอร์ได้ไหมครับ
โอ้
ถอดเพชรออกไป
เหลือแต่บ็อกเซอร์เหรอ
บ็อกเซอร์ได้ไหมครับ
เหลือแต่จีสติงสิ
แล้วดูสีสิครับ
เกือบร้อย
โอ้
เกือบใกล้บ้านแล้วนะบ้านสอง
เมื่อกี้ไว้บ้านไม่สวยสวัสดีครับพี่ชูชัย
ก็พี่ชูชัยคะ
ไม่ได้มีอะไร
เปิดเดี๋ยวนี้ดิฉันเห็นมือคุณไวมาก นี่ไงฮะพี่ชูชัยต้องทำโทษ
จะเอามาขัดให้เฉยเห็นว่ามันไม่ค่อยวาวนะครับ
อ๋อ ขโมยมีด
คืนก็ได้
ระวังโดนเฉือนนะ